ราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงเจริญธรรมสำนึกดีคุรุทุกท่านพี่น้องทุกท่านค่ะ สุนันท์ พานิชนะคะ อายุ ห้าสิบสอง ปี อยู่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ นักศึกษาอริยปัญญาตรีหลักสูตร หก เดือนนะคะ และก็หลักสูตร เจ็ด ปีนะคะ วันนี้ก็มาส่งการบ้านนะคะ ส่งการบ้านในหัวข้อเมื่อเรามีปัญหาอะไรนะคะ ก็ ห้าข้อสามารถแก้ปัญหาได้ก็คือ หนึ่งล่ะค่ะ คบและเคารพมิตรดี สอง มีอริยศีล สาม ทำสมดุลร้อนเย็น สี่ พึ่งตน ห้า ก็แบ่งปันด้วยใจบริสุทธิ์นะคะ ตรงนี้ก็คือ ไม่ ไม่ตรงประเด็นกับหน้าจอที่ให้ส่งการบ้าน แต่ว่าด้วยความตั้งใจนะคะว่าเราใช้ในชีวิตประจำวันเนาะค่ะ ก็มีเรื่องมากมายเกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน แต่ก็ต้องทำใจทุกอย่างนะคะ ก็คือทำจิตใจนั่งสมาธิ ก็มีเพื่อนหลายๆคนช่วยแนะนำชี้แนะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าสบายใจคลายทุกข์นะคะ ก็มีความสุขและที่สำคัญนั้นนะคะ เราก็มีความสุขมากเมื่อมีโอกาสได้ฟังธรรมของอาจารย์หมอเขียวนะคะ ทำให้เรามีโอกาสคิด และก็ย้อนมองส่องตนและตั้งสติดีๆในการที่เราจะเกิดปัญญาในการดำรงชีวิตนะคะ ก็ตั้งศีลนะคะ ก็พยายามตั้งศีลว่าไม่อยากจะกินขนมหวาน เพราะตัวเองก็เหมือนกันนะคะ ก็เจ็บป่วยออดๆแอดๆเหมือนกัน หรือจะเป็นภาวะเราไม่ค่อยได้พักผ่อนหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะคะ แต่ที่สำคัญนั้นก็ด้วยมีกิเลสล่ะค่ะ ชอบกินขนมหวานเนาะ เพื่อนในหมู่บ้านก็เอามาให้ เอามาให้ก็แบ่งปันต่อกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวนู่นนี่นั่นมา แล้วก็เมื่อเราใช้หลักสูตรในการดูแลลูกนะคะ ก็ ก็ได้หลายวันแล้วค่ะ ห้าวันแล้วค่ะ ก็ทำปรับสมดุลร้อนเย็นนะคะ ที่ใช้ก็ปรับแล้วก็ทำทุกๆวันนะคะ แต่ไม่ครบเก้าเม็ดหรอกค่ะ ก็ทำเท่าที่เขาทำได้ แล้วก็ให้เขามีความสุขเท่าที่เขาสบายใจ ก็ให้รู้สึกว่าเราไม่ต้องไปพึ่งหมอ เราตั้งใจทำตรงนี้ว่าเราพึ่งตนได้ไหม เพราะว่าเราทำให้ดีที่สุดละ ก็ เราก็ไม่ได้ไปพวกอาหารการกินอย่างนี้เนาะ เราก็ไม่ต้องไปเสพสารพิษสารอะไร ก็มีปลูกผักปลูกอะไรอยู่ในบ้านก็กินไปแม่ลูกนะคะ แล้วก็ของที่เหลือในสวนเราก็ไปตัดกล้วยตัดอะไรก็มาแบ่งพี่น้องกินทุกวันละค่ะ ก็แบ่งทำถุงถุงถุงแล้วก็แขวนไว้หน้าบ้าน ก็เรียกเอาโทรศัพท์ไลน์ไปหาครูบ้างอนามัยบ้างครูของลูกชายบ้างให้เขามาเอานะคะ ก็เลยว่าเออเรามีความสุขประมาณนี้แหละค่ะ ก็คิดว่า เราตั้งใจนะคะ ดูแลลูกให้ดีที่สุดเท่าที่เรามีหน้าที่เป็นแม่นะคะ ก็คิดว่าเราจะพยายามทำให้ดีที่สุด แล้วก็ ก็ใช้ศาสตร์แพทย์วิถีธรรมนี่นะคะในการที่จะดูแลและก็อยู่ในช่วงโควิด แล้วก็ไม่อยาก พาไปโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ไปคลินิกเราก็ไม่อยากจะไปนะคะ ก็ตรงนี้แหละค่ะเป็นการพึ่งตนจริงๆในช่วงโควิด แล้วก็ คิดว่าอาการก็ ก็ดีขึ้นตามลำดับ เพราะว่าเราก็ไม่อยากเร่งผลเนาะ เราก็มีเพื่อนหมู่มิตรดีนะคะ ที่คอยให้กำลังใจเราด้วยดีมาตลอดก็ขอขอบคุณทุกๆท่านผ่านสื่อตรงนี้ด้วยนะคะ ก็มีหลายคนนะคะ ก็จริงๆแล้วสิ่งดีๆทั้งหมดทั้งมวล หนูก็จะเอาไป ทำต่อส่งความดีส่งต่อนะคะ ว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีจิตใจมีเมตตากรุณาช่วยเหลือคนเมื่อมีคนอื่นทุกข์เราก็สามารถที่จะช่วยแบ่งบานแบ่งเบาความทุกข์ของเขาได้ ด้วยวาจาเนาะให้สบายใจเหมือนเราเมื่อเรามีความทุกข์ ก็ มีคนทำให้เราสบายใจเราก็คลายทุกข์อยู่เนาะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและก็ส่งต่อความดีต่างๆค่ะ ก็ขอส่งการบ้านแค่นี้ละค่ะเออแล้วก็ขออนุญาตส่งถามดรนิดหน่อยนะคะว่าพอดีคุณครูเขาบอกว่า น้องไม่สบายมี มีใบรับรองแพทย์ไหมก็เลยบอกว่าจะถามว่าเราจะเอาอะไรให้เขาก็บอกว่า ก็บอกลูกว่าเอ๊ะเราทำศาสตร์หมอเขียวอยู่ เอาอะไรเนาะให้เนาะเอาลูกที่แม่ทำกัวซาให้หรือแช่มือแช่เท้าให้บ่เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่ก็จะถามด็อกเตอร์นิดหน่อยก่อนค่ะก็เลยว่าเมื่อเช้านี้พอดีครูไลน์มาว่า น้องนนท์ไม่สบายมีใบรับรองแพทย์ไหมเพราะว่าขาดหลายวันเนาะก็เลยบอกว่า ให้เขาพักผ่อนให้เต็มที่เพราะว่าศาสตร์นี้ไม่ใช่ยาพาราที่เรากินแล้วหายแม้กระทั่งยาพารากินแล้วมันก็ไม่ได้หายทันทีเนาะมันต้องใช้เวลาภายในสี่ชั่วโมงแต่เราตรงนี้นะเราก็ใช้เวลามามากมายหลายวันก็คิดว่ามัน ทำให้เราดีแบบยั่งยืนนะลูกก็ว่าอย่างนี้ก็ก็โอเคก็ประมาณนี้แหละค่ะก็อยากถามด็อกเตอร์นิดหน่อยนะคะว่าเราจะเอายังไงดีขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาอาสุนันท์ค่ะช่วงที่ผ่านมานะคะอาสุนันท์ได้ใช้วิธีการแก้ปัญหาทุกปัญหาในโลกข้อที่หนึ่งก็คือคบและเคารพมิตรดีนะคะมีปัญหาก็เอามาถามหมู่นะคะหมู่ก็ช่วยกันไป ในเรื่องของสุขภาพของสมาชิกในครอบครัวนะคะ ของลูกชายค่ะเรื่องของใบรับรองแพทย์นะคะเรามีแพทย์อยู่นะคะเนี่ยเรามีแพทย์อยู่ลองถามแพทย์ดูนะคะ ใบรับรองแพทย์แต่ว่าถ้าตามแพทย์วิถีธรรมเราคือเราไม่ได้ไม่ได้ออกใบรับรองแพทย์ให้ตอนนี้อาอาสุนันท์มีไอเดียว่าจะใช้ภาพแทนนะคะ
อืม
<laughs> พี่วาการดาเชิญค่ะ
ไม่รู้ค่ะพอดีครูเขาไลน์มาเขาว่าเขาพูดกับลูกชาย ไม่สบาย
อ่าอ่า
รับรองแพทย์ไหม อันน้องนนท์ เพิ่นว่างี้น่ะ ลูกชายเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยมาบอกแม่ แม่ คุณครูเขาถามหาใบรับรองแพทย์ แม่ก็บอกว่า ฮะ วันนี้เป็นวันแม่ส่งการบ้านพอดี เดี๋ยวแม่จะคอย
<laughs>
ดูนิดหน่อยก็แล้วกันเนาะ บางครั้งแม่ก็คิดไม่ออกว่าต้องทำยังไง ก็ว่างี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องของใบรับรองแพทย์ทางโลกโลกนะคะนั่นเป็นเป็นเป็นระเบียบปฏิบัตินะคะสำหรับคุณครูแล้วก็กรณีที่การขาด ไม่ว่าจะขาดเรียนหรือขาดงานถ้าหากว่ามีเหตุผลตามกฎระเบียบเขาเนี่ยก็จะไม่ได้ถือว่าเป็นสิ่งซึ่งเป็น ทำให้ต้องเสียสิทธิ์อะไรอย่างอย่างเรื่องของเวลาของการเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเผื่อจะจะพูดกันแบบกำปั้นทุบดินก็ต้องบอกคุณลูกนนท์นะคะว่าบอกคุณครูว่าตอนนี้ คุณแม่เป็นหมอดูแลผมครับ คุณแม่จะออกใบรับรอง ว่าน้องนนท์ไม่ไม่สบายจริงๆแล้วได้ทำการรักษาตามรายละเอียดดังนี้จะได้ไหมครับคุณครูก็คงประมาณนั้นนะคะ <laughs> แล้วก็อนุโมทนากับคุณสุนันท์นะคะคุณสุนันท์เนี่ยเป็น เป็นผู้ที่ บากบั่นนะคะมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติ ตามแนวของแพทย์วิถีธรรมเนี่ยนะคะแล้วก็ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นถ้าเป็นสิ่งที่ดีนะคะเป็นเหตุการณ์ที่ดีเป็นเรื่องราวที่ดีเป็นสิ่งที่นำความสุขมาให้เรานั่นก็แปลว่าเราไปถูกทางแต่ถ้าเผื่อเมื่อไหร่เราพบความทุกข์เราพบความวุ่นวายใจเราพบความหวั่นไหวสิ่งนั้นก็คือยังไม่ถูกทางก็แค่ปรับเปลี่ยนเท่านั้นเองนะคะเชื่อว่าสิ่งที่ได้ยินได้ฟังเป็นภาษา มากมายจากที่อาจารย์มั่งประสบการณ์จากเข้าหมู่กลุ่มบ้างเนี่ยนะคะก็จะเป็นปัจจัยที่จะให้คุณสุนันท์ได้นำมาเลือกใช้เลือกปฏิบัตินะคะอนุโมทนาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะมีพี่น้องจะเพิ่มเติมไหมคะ
ขออนุญาตค่ะ ก็ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ คุณสุนันท์อันนี้อันนี้แค่เสนอนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณครูท่านต้องการใบรับรองแพทย์ก็คุณแม่ก็ไปโรงเรียนกับคุณลูกเลย
ค่ะ
แล้วก็ไปคุยกับคุณครู แล้วก็เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้ฟังว่าเนี่ยลูกไม่สบายคุณแม่ได้ดูแลแบบนี้แบบนี้แบบนี้ คุณแม่เอาตัวมาเป็นใบรับรองแพทย์เลย <laughs> คุณครูคุณครูจะว่าอย่างไรก็ว่ากัน
อือฮึ
ก็ต้องยอมรับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าท่านบอกว่าไม่ยอม ก็ให้ให้ทำตามระเบียบไป แต่บอกก็คืออันนี้คือการเสนอความจริง คือการบอกความจริง บอกคุณแม่มาแทนใบรับรองแพทย์เลยค่ะ
เออ <chuckles> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อืม
คุณแม่เป็นอสมอยู่แล้วนะคะ อสมก็เป็นส่วนหนึ่งของหมอครอบครัวใช่ไหมคะ ตอนนี้เราอ่ะเราส่งเสริมกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
รัฐบาลไทยส่งเสริมให้มีหมอครอบครัวอยู่แล้ว คุณแม่ก็เป็นหมอครอบครัว แล้วก็แพทย์วิถีธรรมก็คือหมอดูแลตนเองนะคะ ก็ลงตัวนะคะ พูดตามจริงนั่นแหละ คุณแม่แบบคุณแม่ชี้แจงแบบที่พี่หมอกันดาหรือว่าพี่โสภาแนะนำไปค่ะ กระบวนการครูคุณครูก็ถามตามระเบียบเท่านั้นนะคะ แต่คิดว่าคุณครูจะเข้าใจข้อมูลยิ่งตอนนี้โควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นเหตุผลที่ดีมากเลยนะคะ ในการที่เราจะไม่เคลื่อนตัวไปไหนเมื่อไม่จำเป็น โดยเฉพาะเมื่อมีความเจ็บป่วยนั่นแหละ มันมีความเสี่ยงไงคะ พอมีความเจ็บป่วยแปลว่าภูมิคุ้มกันของเราอ่ามันมันพร่องไปดังนั้นอ่ะเราก็จะไปไม่ไปในพื้นที่เสี่ยงนะคะ เราก็จะดูแลตนเอง นี่ก็เป็นเหตุผลประกอบที่ดีว่าเราดูแลตนเองได้ เรามีวิชาอยู่ วิชาดูแลตนเองที่เราเรียนรู้มาค่ะ ค่ะ
ค่ะอย่างนี้ค่ะพอดีดรนี่หน่อยค่ะพอดีหนูก็ไลน์ไปหาคุณครูประจำโอที่ปรึกษาเขาเขาบอกว่าน้องนนท์น่ะถ้าพูดถึงเนาะเขาก็เรียนเก่งตั้งแต่อนุบาลจนถึงม
อืม
หกละค่ะได้เกือบเกรดสี่แบบเฉลี่ยนะคะเป็นที่หนึ่งในในห้องมาทุกชั้นเรียนนะคะก็เลยเขาบอกว่าไม่เป็นไรน้องนนท์เขาเรียนเก่งอยู่แล้วไม่ต้องตกใจกังวลใจหรอกมีงานอะไรก็อยากให้ครูไลน์มาส่งด้วยอยากให้เขารู้ว่าเราก็คือมีการร่วมมือระหว่างลูกกับแม่ว่าเรายินยอมพร้อมใจว่าให้ลูกพักเพื่อที่จะดูแลตัวเองอย่างนี้นะคะแม่ก็เลยส่งไลน์ไปหาครูอันแล้วก็ครูเขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องให้งานหรอกเดี๋ยวเขาน้องนนท์เขาจะตามทันอยู่แล้วเขาเก่งอยู่แล้วเออก็เลยเข้าใจครูว่าเออครูปรึกษาเป็นครูที่เขาเป็นคนที่เข้าใจค่ะเขาเป็นคนที่เข้าใจแล้วก็ครูในโรงเรียนก็รู้แต่บางครูบางวิชาเนาะบางคนเขาก็ไม่ใช่ว่าจะรู้ทุกคนก็เลยว่าดีแหละค่ะแล้วที่เรามีครูที่ปรึกษาเป็นครูที่ดูแลน้องนนท์ดีนะคะนับว่าเป็นเราเป็นบุญมีบุญนะคะก็คิดว่าเขาจะดูแลน้องนนท์ดีมากในการที่จะปรึกษาเรื่องเรียนทุกอย่างตลอดเวลามาหนูก็ให้ความร่วมมือดีกับเขาเขาก็ก็คือสนับสนุนทุกเรื่องราวนะคะที่ผ่านมาไม่ว่าจะกิจกรรมอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยว่าช่วงไม่สบายก็เหมือนเหมือนให้เขาอยู่บ้านแต่ให้การบ้านได้ไหมคุณครูครับไม่ต้องหรอกให้เขาพักผ่อนไปเลยคุณแม่แม่ไม่ต้องกังวลอย่างเงี้ยให้เขาคือพักผ่อนไปเลยเห็นว่าอย่างนี้นะให้เต็ม
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ที่แล้วค่อยมาเรานี่กลัวเราเองก็คิดกลัวลูกว่าลูกเรียนไม่ทันเพื่อนเขาบอกว่าไม่เป็นไรน้องนนท์เดี๋ยวเขาก็ตามเพื่อนได้ดีอยู่แล้วแหละเขาว่างี้นะก็เลยอุ่นใจแต่ว่าอีกคนหนึ่งนะคะที่เขาถามนะคะก็เลยถามเรื่องใบรับรองแพทย์ก็ยังไม่ได้พูดให้ครูประจำชั้นฟังนะคะเพราะว่าอีกตอนหนึ่งนะคะดรนี่หน่อยคะตอนต่อตอดนะคะก็ได้เขาบอกว่า
ค่ะ
ไปโรงพยาบาลไหนเขาว่าไม่ได้ไปโรงพยาบาลครูเขาก็มาเยี่ยมมามาหาที่บ้านไม่ได้ไปก็ดูแลรักษาตัวที่บ้านนี่แหละเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ตื่นเต้นมากกว่าว่าต่อต่อ ต่อต่อนะคะว่าบางคนก็ตายอะไรนี้พวกครูเขาจะตื่นเต้นกัน
อืม อืมอืม
เพราะว่า ที่โรงเรียนเขานึกว่าแต่น้องโนนไปโรงพยาบาลก็ไม่ได้ไปก็ว่าแม่ก็ดูแลนี่แหละก็เลยถ่ายรูปไปให้เขาตอนนอนตอนประคบตอนอะไรครูก็
ค่ะ อืม
เยี่ยมบ้านก็ประมาณนี้แหละค่ะเหตุการณ์ตรงนั้นมันเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกันต่อตอดมาไม่นานอาทิตย์หนึ่งต้องเสีย
ตอด ภาษาภาษาเราภาษาอีสานจะจะเรียกว่าตอดตอดนะคะคิดภาพออกไหมคะว่ามันมันมาเนี่ยค่ะนี่นี่นี่อาการตอดนะคะไม่ตอด
<chuckles>
แต่ว่า
ต่อย
แต่ว่าทางภาษาภาษากลางจะเรียกว่าต่อยนะคะ
ต่อต่อยป่ะคะ
เออลืมค่ะ
แต่ที่ ค่ะ
<chuckles>
ก็คืออีสานเราจะเรียกว่ามันมันตอดก็ได้นะเราเรียกว่าตอดค่ะ
ค่ะ <chuckles> พักหลังมาก็ท้องเสีย ท้องเสียมาพักหลังมานี่ก็
อืม
ก็ ก็หัวใจหายใจไม่อิ่มอะไรอย่างนี้นะเขาก็เลยเดินไปเดินไปนิดๆหน่อยๆก็เหนื่อยนิดๆหน่อยๆก็เหนื่อยก็คิดว่าหลายๆอย่างเพราะว่าเขา
อืม
คิดว่ามันอาจจะเป็นการสะสมออกซิเจนไม่เพียงพอหรือเปล่าแล้วก็ search หาแล้วก็ถามผู้รู้เขาก็มีส่วน แต่ว่าให้อยู่บ้านไม่ต้องใส่แมสเลยเพราะว่าไปนี่เขาจะปิดอย่างนี้นะไปเขาก็จะปิดก็เลยบอกว่าให้หายใจบ้างก็ได้เหมือนกันแหละเนาะว่าอย่างนี้นะบางทีนะบางทีออกซิเจนไม่ไม่เพียงพอกับร่างกายเลือดเราจะเป็นกรดนะคะก็เลยว่ามันต้องใช้เวลาในการดูแลฟื้นฟูตัวเองบ้างเนาะเพราะว่าบางทีนะ
อืม ค่ะ
เหมือนเขาไปฝึกรอดอ เป็นรอยนะเลยนะคะอาจารย์ด็อกเตอร์นิดหน่อยเป็นรอยเม็ดเข้ามาเลยรอดอเจ็ดวัน เม็ดดำเลย
<chuckles>
ดำไม่น่าเชื่อว่าเหตุการณ์ตรงนั้นกับที่ว่าเขาเป็นเหมือนคนอ่อนแอมากเลยค่ะก็เลยรู้สึกว่าขอบคุณพระเบื้องบนขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆว่าได้ผ่านเหตุการณ์นั้นมาจนได้ก็เลยขอบคุณทุกอย่างนะคะค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ประมาณนี้ขอบคุณค่ะดร
ค่ะสาธุค่ะค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะ
ค่ะต่อไปเชิญอาชาติพุทธค่ะ
ครับน้อมกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวครับ